สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ พบกับผม G-OHMz GameCaster นะครับ นี่เราจะมาเล่นเกมไอ้เจ้าหุ่น robot ที่ชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้ครับ อ่านไม่ออก แต่ผมจะตั้งชื่อให้มันนะครับว่า ต้องตั้งชื่อ ให้มันว่า หุ่นกระป๋อง อะไรวะ เราจะตั้งชื่อมันว่าหุ่นกระป๋อง สลาตันแล้วนะครับ เกมหุ่นกระป๋องสลาตันก่อนอื่น คลิกที่ไอ้นี่ โอเค คลิก การที่เราจะทำหุ่นกระป๋องเราหุ่นกระป๋องซุปเปอร์สลาตันนี่เราต้องหา อะไรเนี่ยปรับ ว่าหุ่นเราจะสูงเตี้ย ปรับแล้ว ประมาณนี้ ผมชอบเตี้ยๆครับ หนู ผมรู้สึกว่าหุ่นซุปเปอร์สลาตันเรายังจะขาด อ๋อ มันต้อง ไอ้นี่ต้องการหนูด้วย หุ่นกระป๋องยังขาดแขนกับขาอยู่นะ จะเอาหนู เยี่ยม เราได้หนูแล้ว ไอ้นั่นมันต้องการหนู เอาหนูไปอ่ะ เอาไป เอาได้ขาแล้วครับ หนึ่งข้าง ไม่หนูทำอะไร in is level อ๋อ มีคำใบ้ให้เราด้วย เยี่ยม คำใบ้ กด กุญแจ เอายิงได้แจ๋วครับ ตาย ว่าแล้ว เอาละครับ การที่เราจะไขความลับได้ เราต้อง มีความชำนาญนะ คือจะบอกว่า <coughs> อยากจะบอกว่าผมเล่น Game พวก ยิงพวกแอคชั่นมาเยอะแล้วนะครับ โอ้ยสัส ผมเล่นมาเยอะแล้ว ผมอยากลองเล่นเกมที่มัน ไร้สาระดูมั่ง ไอ้พวกเกมที่ frame rate มันตกเนี่ย ผมไม่ชอบ frame rate มัน เยอะๆเนี่ยโคตรเกลียดเลย เครื่องมันยิ่งกากๆเลยยิ่งแค่แอสซงแอสซินอย่างนี้ แคสไปก็ เดี๋ยวจะเบื่อไวลงมาเปลี่ยนเล่นเกมแบบ อินดี้แบบนี้ดู อาจ จะหนุกดีก็ได้นะ เพื่อนผมแนะนำมา ผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรดี เรื่องไม่มีเกมอะไรจะเล่นแล้ว นะครับ ไอหุ่นซูเปอร์สลาตันนี่ก็ เกมที่ก็ผมว่าก็หนุกดีนะ เพื่อนผมบอกอะ เยี่ยมเจอช่องใส่กุญแจแล้ว นั่นไขปริศนา นี่มันภาษาอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกไอ้ห่า ดูเหมือนมันจะเป็นในเรื่องตอนแรกที่เรา ตอนนี้ที่เราเอาตัวหุ่น เอาหมวก ยิ้มกินกิน เหมือนมันจะพยายามใบ้ว่าเราต้องทำอะไรมั่งอันนี้เราทำไปแล้ว ต่อไปเราต้องไปเอาแม่เหล็ก อันนี้ดูดแม่เหล็กดูดนี้หรือเปล่าแล้วก็เอาได้เสร็จแล้วก็เอา อะไรวะเนี่ย ได้กับแม่เหล็ก พันกัน โยนไปตรงนู้น อ๋ออันนี้แล้วก็ดึงแขนขึ้นมา แล้วไปต่อโอเค เราต้องมาดึงแม่เหล็ก ก็ได้ อยู่ซัมคอมไบได้ เยี่ยมเอาคอมไบ เยี่ยมได้แล้วไปได้ข่าวว่ามันต้องมาทางนี้ แล้วเราก็ใช้ไอ้นี่ ตรงนะ นี่ แล้วทำไงต่อ ได้แขนแล้ว โอเคแล้ว เอา เมื่อทิ้งไปมันไม่เอาไว้ใช้กันวะ โอเคเราไปต่อ หุ่นยนต์คอปเตอร์เขาเรียก ซุปเปอร์หุ่นยนต์สลาตันนะครับ ไอ object พวกนี้เราก็เล่นกับมันได้ด้วยถ้าเราไปเอาเมาส์ใกล้ๆมันก็จะบิน โอเค อ้าว ใครวะตำรวจ ให้เอาสะพานลง มึงกล้าดียังไงมาทำซุปเปอร์หุ่นสลาตันเนี่ย รู้ไหมซุปเปอร์หุ่นสลาตันกูมันแพงแค่ไหน เราก็เอามั่งดิ ได้ปะวะไม่ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย น้ำ อะไร ปีน ปีน ปีนแล้วทำอะไร ปีนแล้วทำอะไรวะ ทำอะไรไม่ได้เอา กินเหล็กอีก อ๋อนี่ไงใส่ช่องนี้ ไหน เยี่ยมโถแล้วก็เอาเหล็ก ใส่ช่องนี้ เยี่ยม เอาอีกทีเนาะ เก็บไม่ได้หรอ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วเราก็ ทำอะไรต่อวะ ไอ้ปีนได้ ปีนได้ ทำไงต่อ ไง ทำหัวยาวๆหยิบหลอดไฟ เอ้าเชี่ยล่วง แล้วทำไงต่อใส่หัวแม่งเลย เอ้าสัตว์ทำได้ สงสัยมันจะให้เราปลอมตัวเป็น ไอ้นี่ อ๋อ ยืดตัวใช่ใช่ นี่ให้เราปลอมตัวเป็นตำรวจ เอาสะพานลงให้กูด้วย ไม่เอาทำไม มันรู้เหรอ นี่ นี่ใส่หมวก ยังจะรู้อยู่ไหม กูใส่หมวกกูใส่หมวก กูใส่หมวกแล้วเดินมานี่ กูเนียนแล้วนะเว้ย ได้นะ เอาสะพานลงให้กูที มันยังรู้อยู่อีกเหรอ น้ำ สีแน่นอน อะไรวะ ยังไงดีวะ เก็บให้หมด เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ หมายความว่าไงวะ อ๋อ เอาทิ้งได้ด้วย เยี่ยม มีสี แล้ว เอาละครับ เรามาถึงขั้นตอนการแปลงโฉมกันแล้วนะ นี่ไง มาใส่นี้ โถเอ้ย นี่ เอา อ็อบเจกต์ลงมา เยี่ยม ลงไป ลงไป อ๋อ ทำไมอ่ะ ใส่ เอา ใส่ในที่ ใส่ไม่ได้ต้องถอดหมวกก่อนหรือเปล่า ถอดหมวกแม่งก่อน ใส่ต่อไฟ ใส่หมวก ลงน้ำ มึงไม่ลงวะ ขาดอะไรอีก ขาดอะไรอีก มันขาดอะไรอีก บอกกูที บอกกูทีว่ามึงยังขาดอะไรอีก นะ ดึงที มึงจะเปิดประตูให้กูได้ไหม ทำไงดีวะ เอามาเปิด Object ดูดีกว่า โอเค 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 ไอ้เชี่ย แม่งยากกว่าเดิมอีก ต้องขอโทษด้วยที่ใช้คำหยาบผมจะหยุดพูดคำหยาบละ แฮะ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  จะหนีเหรอจะหนีเหรอ ผ่านละช่องแม่งเล็ก ช่องแม่งเล็ก ช่องแม่งเล็ก โอ้ ถึงแล้ว นี่เราทำนี้นี้นี้ ได้นี้นี้นี้ อ๋อ ใช่ใช่ โถเอ้ยเกือบฉลาดแล้ว มานี่มานี่ เก็บหมวกเก็บหมวกโถ เออ หมวกมานี่นี่หมวกมาย้อม หมวกมาย้อม โถเอ้ย นี่ มาจับได้มันโคตรเก่งเลย เปิดให้หน่อย เปิดสะพานให้ ลูกพี่หน่อยได้ไหมฮะ เยี่ยม ตายตาย เดินจะไม่รอดเลย เชี่ยล่วง ดูเชิงก็ต้องเอานั้นแน่ เดินไม่ได้ เดินไปไหนได้มั้งวะเนี่ย หยิบอะไรได้มั้ง นี่ ไม่ถึง ต้องทำไงวะ ต่อเลย เดี๋ยวลงว่า ขึ้น ท่าได้ ครับผม เราล่วงมาอีกแล้วครับต้องขอโทษด้วยที่เมื่อกี้ ถ่ายไม่เสร็จแล้ว มีธุระนิดหน่อย ครับก็เลยนะถ่ายใหม่นิดนึงเมื่อกี้มีธุระไปธุระมา เมื่อกี้จำได้ว่าเราต้องเดินขึ้นมาข้างบน ก็หยิบอันนี้มาแล้วก็เอาอันนี้มาต่ออันนี้ครับ แล้วจากนั้นเราก็ไป ที่สมุดมา ทีเดียวผ่านเลยดู บอกให้แค่นี้มันจิบจิบ ให้เล่นแอสซินยังยากกว่าอีก โอ้เกมนี้ไม่ใช้สมองอะไรมากมาย <laughs> ขนาดไม่ใช้มากมายยังต้องพึ่งตัวช่วยเนี่ย ผมว่าการแคสเกมอย่างนี้มันก็ดีอ่ะ ฝึกสมองไปด้วย ไม่ปวดหัวมากเท่าไหร่ไม่เหมือนพวกแอสซิน บางครั้งนะครับ บางครั้งนักแคสเกมมันก็จะมีจุดอิ่มตัวของเขาอยู่อ่ะ มันจะเล่นเกมแนวไหนยังไง มาเรามาถึงช่องกุญแจแล้ว เรามาดูความลับกัน ดูแค่ว่ามาถึง ปุ๊บ เราต้องยื่นไปกดอันนี้ก่อน ให้มันได้2A จำไว้ว่า 2A 2A เสร็จขึ้นมาต่อแล้ว ปั๊บ ก็ เอาคันโยกอ๋อขึ้นข้างบนไปเอาอันนี้ ปึ๊บ แล้วก็มาไว้ตรงนี้ปึ๊บ เราก็ดันนี้ขึ้นไป แล้วก็มาคว่ำลง งงว่ะ คว่ำลงเสร็จแล้วเราก็เอา ล้อวางไว้ลงไปนั่งดัน อ๋อเช้า 2A นะครับ 2A จำไว้ <laughs> เราต้องลงไปข้างล่างก่อน อย่ารู้เลยอ่ะ ก้ม เยี่ยม 2A แจ๋วแจ๋ว พึ่งนี่โหเดินไปไหน มานี่อ่ะ ขึ้นไปอ่ะ เราก็ต้องตัวสูงขึ้นแล้วโดดขึ้นข้างบน มาตรงนี้ ปีนี้มันไวๆหน่อยไม่ได้วะ มึงจะเป็นซุปเปอร์ อะไรวะ ซุปเปอร์โรบอทมหาภัยแล้วนะ โอเค ผมลงมาซะเจ็บเลย แล้วเราก็ต้องเอาอันนี้ออกมาวางไว้ข้างนอก โอเค แล้วก็ ดันอันนี้ไป เอา มันไม่เป็น ต้องวางนี้ อ่ะ เนี่ยมันไม่ไปทางนู้นวะ เอา หนึ่ง ไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เอาวางตรงนี้ อ๋อวางนี้วางนี้ ฝั่งโน้นนะโถ นี่ เสร็จแล้ว เราก็เอาล้อมา วางนั่งครับ ไปกันเลย